ลูก
คือตอน ตอนเย็นต้องดูซาชิมิ
อ๋อเหรอ มาแล้ว เธอ เธอว่ายมาหลายรอบแล้วเธอต้องเข้ารอบแล้วแหละเธอ อ่ะตอนนี้โชว์สุดเด็ดพร้อมแล้วนะฮะ เข้ามุมฮะเข้ามุมฮะ ถ้าพร้อมแล้ว
โอ้น่ารัก
ถ่ายรูปหน่อยฮะ
โอ้ Ocean Memories with Millions ครับ
อืม
โอ้น่ารักมากเลย
นี่น่ารักมากเลย อ่ะทุกคน วันนี้ไหนๆแล้วทุกคนมาพร้อมกันแล้ว ถ่ายรูปด้วยกันไหม
ยังไง
เราคิดว่า ถ้าเอาทุกคนลงมาข้างล่าง เราสู้เอาคนข้างล่างขึ้นข้างบนดีกว่า ยังไงดี
ให้ให้ตากล้องอยู่เลยนี่
ฮะ อ๋ออยู่ข้างล่างถ่ายสายขึ้นไปเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่พี่มิวเซลฟี่ดีกว่าเนาะ
ได้เลยครับ
จากข้างล่างขึ้นไปนะครับ
ได้เลยครับ เอาให้ทีละครึ่งได้เลยครับ
ถือไว้ก่อนนะ โอเคครับ
เดี๋ยวเราเราเห็นทุกคนยังไง
แชะนี
แชะแชะแชะ
่ ใช่ อ๋อเซลฟี่จากทางด้านนี้ก่อนนะครับพี่มิวครับ
อ๋อได้เป็นแบบแบบโซนใช่ไหม
อ๋อ ฮะ คนในนู้นนะคุ้นๆเนาะ เอ้ย หล่อจังเลยเนาะ วันนี้ก็มีซูซี่ด้วย เอาแล้วนี่ถึงฐานแล้วว่ายน้ำผ่านแล้ว เฮ้ยเหมือนคนรู้คิวมีใครปล่อยคิวไหมเนี่ยซู
ถ่ายวิดีโอเลย
ฮัลโหลบ๊ายบายนะครับวิดีโอเลยครับ
เห็นข้างในเห็นข้างในด้วยเห็นข้างในด้วย
เอาละครับตอนนี้นะครับเช่น
เห็นข้างในด้วยเห็นข้างในด้วย
เย้ ได้ครับ อ่ะ
อุ้ย
โอเคครับ แล้วตอนนี้ครับเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะ แล้วพ่อซูซี่ชื่ออะไรครับ พ่อซูซี่สองท่านนี้ ซูซ่านะครับ เขาจะได้ยินเราไหม ถ่ายไหม มา เดี๋ยวเราก่อนนะฮะ
พี่มิว
ฮะ
อ้าว
<laughs> อ่ะ เดี๋ยว
มาดูพูดอีกรอบอีกรอบ
เห็นข้างในเดี๋ยวเออ นั่นแหละ พี่มิวต้องถ่ายแล้วแหละ
ซูซี่ซูซี่ถูกกระจกหลายรอบนะซูซี่ ซูซี่เนี่ยกระจกเลยนะ อ่า ได้เลย
ถ่ายรูปถ่ายรูป พี่ถ่ายข้างในด้วยนี่
แล้วเราก็ประกอบเอา
อ่ะทุกคนนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวขออีกหนึ่งช็อตดีกว่าเนาะ คือเดี๋ยวพี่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 สื่อมวลชนจะถ่ายรูปจากด้านนู้นมาด้านนี้ ถ้าขอความร่วมมือในการกลับหลังหัน
จะเห็นยังไงอ่ะพี่
หันแค่คอก็ได้ครับทุกคน
อ่านยังไงคะพี่
เนาะ
เราจะติดไหมอ่ะ
ตะแคงพอ
ไอ้ข้างหลัง
ตะแคง ครับ พี่สื่ออยู่ไหนพี่สื่อ อ่า พี่สื่อทุกคนฮะ
พี่สื่อ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับพี่สื่อแล้วขออนุญาตน้องซูซี่ด้วยนะครับ
ผมยังมองไม่เห็นสื่อ
หนีงานมาไม่อยากออกสื่อค่ะ
พี่สื่อยกมือหน่อยครับพี่สื่อ เอาเป็นพี่สื่อปิดข้าง อ๋อพี่สื่อสองข้าง คือ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนื่องจากวันนี้พี่พี่มีพี่พี่สื่อมวลชนมาทำข่าวด้วยนะครับจะขออนุญาตทุกคนนะครับผมแบบพี่ ดี พี เอ นะทุกคนเนาะ ขออนุญาตนะฮะ ขออนุญาตซูซี่ด้วยนะ อุ้ยอุ้ย backdrop มาเต็มเลย
สวย
แบ็คดรอป
ทุกคนนะ ตะแคงข้างครับทุกคน
Everybody please turn left.
เออ
Turn back and look at the camera.
Please turn back 请大家向后转 Please turn back ครับ
ไม่น่าเห็นน่ะ
เดี๋ยวผมหลบให้
ไม่น่าเห็นน่ะ เออ ไม่เห็นอยู่ดี
อ่าเดี๋ยวพี่พี่สื่อมวลชนนะ
น้องมาอีกแล้วพาเพื่อนมาด้วย
เป็นผู้หญิง ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับ
ครับผม อ่าแล้วตอนนี้ครับเราก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายงานแล้วนะฮะอยากถามความรู้สึกพี่มิวหนึ่งครั้งครับว่ารู้สึกไงบ้างครับกับกิจกรรมวันนี้ครับที่ทาง
ก็
SEA LIFE BANGKOK เป็นคนจัดขึ้นเนี่ย
ก็ดีใจมากๆครับผมแล้วก็อยากจะขอบคุณทาง Sea Life มากๆทั้งเรื่องในกิจกรรมวันนี้ด้วยครับผมแล้วก็ที่ให้การศึกษาร่วมในการถ่ายทำก็ขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆที่มาหากันในวันนี้นะครับผม Thank you you guys so much for coming here today to meet me, like, yeah, thank you so much.
ครับ
Thank you for always giving me the support and love. ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ
ครับ ครับ
เราต้องไปไปล่องเรือต่อ
ครับแต่ว่าพี่มิวคุณพี่ท่านนี้สกิดผมฝากผมถามมาว่าตอนนี้มีโปรเจกต์อะไรบ้างครับที่ทุกคนสามารถติดตามที่สามารถพูดได้พูดไม่ได้ก็พูดได้รู้กันแค่นี้พอไม่บอกใคร เงียบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันรอก่อน
รอก่อนแล้วกันนะหลุดไม่ได้นะไม่หลุดเลยไม่หลุดเลยเนาะอ่ะโอเคครับแล้วสถานีนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนั่นเองครับผมสถานีต้องขอขอบคุณนะครับ
เออ
SEA LIFE BANGKOK ครับที่พาทุกคนนะครับไปผจญภัยในวันนี้ใครสนใจมาเยี่ยมชมน้องปลานะครับและสัตว์น้ำนานาชนิดก็สามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมดีๆนะครับได้ที่ Facebook Sea Life Bangkok Ocean World ได้นะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่มิวเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ทำให้วันนี้เป็นวันพิเศษแล้วก็ใต้ท้องทะเลไม่อ้างว้างอีกต่อไปมีแต่ความสดใสนะทุกคนนะ สดใสจริงเนาะ ทำไมสดใสจริงอ่ะในนี้วันนี้ก็ขอบคุณมากครับและขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับขอบคุณมากครับไว้เจอกันในโอกาสต่อไปครับ
ขอบคุณนะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ
เจอกันนะครับ
ขออนุญาตไปล่องเรือก่อนนะครับ
ครับ อ่ะ
สวัสดีครับผม